สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A นะคะ วันนี้การทำนายไพ่ทาโร่จะเป็นของผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ทั้ง 12 ราศีเลยนะคะ ที่เกิดวันเสาร์ การทำนายในเดือนกันยายน 2564 นี้ ผู้ที่เกิดวันเสาร์จะพบกับอะไรบ้าง ไพ่ทาโร่ต้องการที่จะสื่ออะไรให้กับคุณบ้าง พลังงานบวกที่ไพ่ทาโร่จะบอกกับคุณผู้เกิดวันเสาร์ ดวงการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ และการเดินทาง รวมถึงความรักของชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรผ่านการทำนายด้วยไพ่ทาโร่ค่ะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ส่งพลังงานมายังดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันเสาร์ทั้ง 12 ราศี ขอไพ่ได้ทำนายเหตุการณ์ปัจจุบัน สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น และข้อแนะนำคำเตือนใดๆที่จะเกิด ให้กับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ดวงชะตาเหตุการณ์ที่จะเกิดในเดือนกันยายน 2564 นี้ จะมีอะไรบ้าง โชคลาภจะมีบ้างไหม การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชม เสี่ยงหยิบไพ่มา 10 ใบ การวางแบบ Celtic Cross นะคะ เป็นแบบดั้งเดิม Two of Cups ตัวตน Two of Wands Queen of Pentacles Lovers Justice Nine of Swords Nine of Cups Page of Wands Temperance Eight of Cups ไพ่บอกคุณว่าในเดือนกันยายนนี้ คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย ตัวตนก็คือ ดวงชะตาได้ไพ่2ถ้วย ไพ่คนมีคู่ ไพ่คนมีความรัก คุณจะได้พบรัก คุณจะได้พบคนถูกใจ สานสัมพันธ์ของความรักกัน ใครที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้ความรักลงตัวนะคะ ราบรื่นมีความสุขค่ะ 2 ไม้เท้า 2 ไม้เท้าคือไพ่ของการสื่อสาร การออกไป ข้างนอกพบปะ พูดคุยกับคนทั่วไป ดังนั้นผู้ที่เกิดวันเสาร์การสื่อสารการเจรจาจะราบรื่น จะไปคุยเรื่องงานไปดีลเรื่องของธุรกิจการค้านะคะราบรื่นการใช้ภาษาการใช้คำพูดประสบความสำเร็จ ราบรื่นสมหวังนะคะการติดต่อเจรจาด้วยการใช้ภาษาต่างประเทศติดต่อกับคนต่างชาตินะคะถือว่า มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากราบรื่นดีนะคะใครคิดที่จะไปดีลงานไปติดต่องานนะคะในช่วงกันยานี้ ทำได้เลยราบรื่นสำเร็จนะ ดวงดีดวงเฮง ดวงของการที่จะไปสื่อสารไปติดต่ออะไรกับใครนะคะ ราบรื่นสำเร็จค่ะ Queen of Pentacles คุณมีคนคอย support นะ ในเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะการเงินทุนในการลงทุน เงินทอง มีผู้ให้การสนับสนุนมีผู้ให้การช่วยเหลือนะคะ ผู้หญิงที่ร่ำรวยจะเป็นคน support ในเรื่องของการเงินให้กับคุณนะคะหรือว่าถ้าคุณจะไปติดต่อค้าขายนะคะเลือกลูกค้าที่เป็นผู้หญิง ที่มีฐานะ จะร่ำรวยจะประสบความสำเร็จจะขายได้การที่คุณจะไป ถ้าคุณจะไปขายที่ ขายบ้านขายรถขายของนะคะหรือจะดีลงานกับผู้หญิงที่มีลักษณะเป็นผู้หญิงเศรษฐีผู้หญิงที่มีอำนาจวาสนาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานมั่นคงมีฐานะร่ำรวยนะคะดูดีคุณดีลกับคนแบบนี้จะราบรื่นและประสบความสำเร็จ สำหรับดวงเรื่องของความรักนะคะอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลย Lover ความรักความสุขความโรแมนติกความรักสมหวังความรักราบรื่น กันยานี้ผู้ที่เกิดวันเสาร์ความรักไม่มีปัญหาค่ะ ความรักสมหวังความรักมีความสุขคนโสดมีโอกาสได้พบรักได้พบคู่ครองต้องใจได้มีคนคุยเข้ามา และ มีความสุขด้วยนะคะคุยกันได้เข้ากันได้ราบรื่นดีค่ะมีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์นะคะต่อกัน คนที่มีคู่แล้วมีครอบครัวแล้ว ความรักในช่วงนี้ ราบรื่นดีนะคะคุยกันแล้วไม่ละหองละแหงไม่ขัดคอกันเข้ากันได้ด้วยดีค่ะมีโอกาสที่จะมีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะใช้เวลาด้วยกันจู้จี้กันนะคะให้เวลาซึ่งกันและกัน ไพ่เตือนว่าหากคุณพบเจอปัญหาใดๆก็ตามนะคะในเดือนกันยานี้ขอให้คุณอย่าใจร้อนขอให้คุณใช้เหตุผลและความประนีประนอมในการเจรจาในการแก้ไขปัญหาอย่าวู่วามอย่าใช้ความรุนแรงนะคะให้ใช้ความประนีประนอมเห็นอกเห็นใจความยืดหยุ่นและปัญหาเหล่านั้นจะคลี่คลายไปได้ด้วยดีค่ะ เรื่องเครียดจะมีเข้ามานะคะความไม่สบายใจความทุกข์ให้คุณต้องคิดมากให้คุณต้องเป็นกังวล นอนไม่หลับ นะคะในเดือนกันยานี้จะมีเรื่องเครียดเข้ามา อาจจะเครียดเรื่องของ การเงินก็ได้นะคะ ถ้าคุณเครียดเรื่องของการเงิน ไม่มีเงินพอจ่ายหนี้หรือปัญหาหนี้สินรกรุงรัง หรือการเงินติดขัดนะคะไพ่ก็บอกว่าให้คุณไปขอคำปรึกษาจากผู้หญิงที่ร่ำรวย ผู้หญิงที่ เป็นญาติผู้ใหญ่ก็ได้หรือเป็นเพื่อนรุ่นพี่นะคะหรือเป็นแม่ ผู้หญิงที่ร่ำรวยจะช่วย support เรื่องการเงินให้กับคุณได้ค่ะ ต่อไปนะคะ แนวทางแก้ไขปัญหาถ้าเกิดปัญหาอีกแบบหนึ่งก็คือ ให้คุณน่ะ อย่าอยู่เฉยๆนะคะให้คุณอย่าเก็บปัญหาไว้คนเดียวให้คุณไปปรึกษาเพื่อนสนิทปรึกษาคนที่ไว้ใจได้ปรึกษาคนที่คุณ รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่จริงใจกับคุณ ถ้าคุณไปปรึกษากับคนลักษณะแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะแต่เขาจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะเป็นคนที่คุณไว้วางใจได้นะคะเป็นคนที่คุณสนิทด้วยคุณไปปรึกษาเขาปัญหาต่างๆที่คุณเกิดขึ้นแล้วคุณเอาไปปรึกษาเขาเนี่ยมันจะคลี่คลายไปได้เขาจะเป็นคนที่จะช่วยแนะนำหรือช่วยหาวิธีการ ออกจากปัญหาให้กับคุณค่ะ ต่อไปนะคะตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยช่วงนี้บุตรบริวารคนอายุน้อยภายในบ้านขยันขันแข็งตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานไม่ก่อปัญหานะคะก็ราบรื่นดีนะคะสถานการณ์ภายในบ้านราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรบุตรหลานน่ารักบุตรหลานบริวารเชื่อฟังนะคะแล้วก็ขยันเรียนขยันทำงาน ความคิดภายในใจของคุณคุณอยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะอยาก รีโนเวทบ้านคุณอาจจะ อยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนแผนก เปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะคะในใจของคุณคิดอยากเปลี่ยนแปลงคุณแนะนำว่าให้คุณลอง ออกเดินทาง ไปเที่ยวก็ได้นะคะไปพักผ่อนหย่อนใจถึงแม้ว่าสถานการณ์ในช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ เคอร์ฟิวล็อกดาวน์บางทีบางพื้นที่ออกบ้านไม่ได้แต่คุณต้องหาวิธีการที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อให้ความรู้สึกของคุณดีขึ้นเพื่อให้ชะตาดวงชะตาของคุณเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวมันมีพลังงานหมุนเวียนแล้วจะทำให้คุณเนี่ยสบายใจขึ้น ปัญหาต่างๆมันจะทุเลาเบาบางแล้วก็ชีวิตของคุณจะดีขึ้นชีวิตของคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงคุณจะย้ายบ้านก็ได้ไม่ใช่ย้ายบ้านย้ายของภายในบ้านนะคะจับนู่นจับนี่โต๊ะตู้เตียงนะคะขยับขยับเปลี่ยนมุมใหม่นะคะเปลี่ยนฮวงจุ้ยบ้านบ้างนะคะเอา ให้มันมีเสียงน้ำเปิดวิทยุเปิดอินเทอร์เน็ตเปิด YouTube ให้มีเสียงน้ำจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กจะช่วยเสริมดวงชะตาของคุณให้มีพลังให้มีพลังงานหมุนเวียนพลังงานหยินหยางนะคะดวงคุณจะดีขึ้นโดยเฉพาะจิตใจคุณน่ะมันจะดีขึ้นมันจะสว่างขึ้นพอจิตใจมันดีขึ้นมันสว่างขึ้นมันโล่งขึ้นคุณก็จะมีสติและปัญญาเกิดขึ้นทำให้คุณคิดหาวิธีที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันสบายขึ้นมันสุขใจมากขึ้นแล้วก็คิด แก้ปัญหาได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เนี่ยไพ่ยังบอกเลยว่าให้คุณเนี่ยต้องออกอะนะคะต้องออกไปนะคะ ออกไปพักหนึ่งก็ได้คุณจะไปเยี่ยมญาติก็ได้หรือคุณจะแบบ ไม่ได้ฝังตัวอยู่กับบ้านนะคุณจะต้องแบบออกไปออกกำลังกายในสวนนะคะหรือเดิน ออกไปสักชั่วโมง2ชั่วโมงหรือสักพักสักครึ่งวันก็ได้นะคะลองหาวิธีการดูว่าจะทำยังไงให้ตัวเองมี activity ได้เดินออกจากบ้านไปได้เดินทางออกจากบ้านไปสักพักหนึ่งนะคะไม่ต้องเต็มวันก็ได้หรือถ้าไปได้สัก 2-3 วันยิ่งดีมันจะช่วยทำให้ปรับเปลี่ยนดวงชะตาของคุณเนี่ยให้มันเข้าที่เข้าทางนะคะไปรับพลังงานจากที่อื่นบ้างไม่ใช่ว่าฝังตัวอยู่กับที่เดิมแล้วพลังงานเก่าๆเนี่ยพลังงานดักพลังงานขุ่นมัวต่างๆมันก็วนเวียนอยู่แต่ในบ้านนั่นแหละนะคะคุณต้องไปปลดปล่อยบ้างเขาเรียกว่าไปชาร์จพลังงานนะคะเปิดดวงให้พลังงานดีๆเนี่ยให้เข้ามาไปสัมผัสธรรมชาติบ้างนะคะน้ำเนาะแต่ช่วงนี้น้ำตกหลายๆที่ก็ปิดนะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ไปเชียงใหม่ไปน้ำตกแม่กลางอะไรมาปิดหมดไม่มีคนเลยนะคะ เอาเป็นว่าคุณอาจจะ ไปเดินห้างก็ได้ห้างก็เปิดเนาะไปเดินห้างแต่ก็ป้องกันให้ดีๆนะคะเดินห้างเดินอะไรให้มันมีแบบว่า activity หมุนเวียนนะคะไปรับพลังงาน ข้างนอกบ้างจะช่วยทำให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยมันสดใสมันสว่างขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะในการปรับเปลี่ยนดวงชะตาถ้าคุณรู้สึกว่ามันเศร้ามันเหงามันแบบว่าเน่าๆเดิมๆอ่ะนะคะคุณก็ต้องมีการหาวิธีการแก้ไขแก้เคล็ดนะคะวันนี้ก็นำมาฝากกันว่าให้ปรับเปลี่ยน สิ่งต่างๆภายในบ้านเพื่อที่จะแก้เคล็ดความซ้ำซากความไม่ก้าวหน้าความไม่พัฒนาความซึมเศร้าเหงาใจนะคะออกกำลังกายกระโดดโลดเต้นบ้างขยับแข้งขยับขานะคะบ้างก็จะทำให้พลังงานเนี่ยมันหมุนเวียนขึ้นนะคะมันจะได้มีการถ่ายเทพลังงานภายในบ้านนะคะเอาละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเคล็ดเล็กๆน้อยๆนะคะที่จะมาช่วยส่งเสริมดวงชะตาของคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันพลังงานมันน้อยดวงมันตกดวงมันแย่แต่ไม่ถึงขนาดแย่มากนะแย่แค่ว่าจิตใจเศร้าหมองคิดมากนอนไม่หลับเป็นกังวลมีความทุกข์อยู่ในใจก็ให้ปรับเปลี่ยนอย่างที่บอกเนี่ยให้มันมีพลังงานหมุนเวียนนะคะภายในบ้านหรือหมุนเวียนรับประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะไปมองเห็นอะไรใหม่ๆไปสูดอากาศที่บริสุทธิ์นะคะเอามือไปจับต้นไม้บ้างเพื่อเป็นการชาร์จพลังงานแล้วคุณก็จะรู้สึกดีขึ้นแล้วดวงชะตาคุณก็จะค่อยปรับเปลี่ยนนะคะให้พลังงานข้างนอกเนี่ยมันเข้ามาไล่เอาพลังงานเสียๆข้างในของเราเนี่ยออกไปทำให้คุณดีขึ้นค่ะเอาละค่ะถ้าชอบสไตล์การทำนายและเคล็ดลับในการปรับเปลี่ยนดวงชะตาให้ดีขึ้นแบบนี้จากดิฉันครูเอ ปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ก็กดติดตามกด Subscribe นะคะเพื่อที่จะได้รับข้อคิด เคล็ดลับในการปรับดวงชะตาให้ ดีขึ้นให้มีความสุขให้เฮงให้รวยมากยิ่งขึ้นในทุกๆคลิปที่จะนำมาฝากกันนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาวิวนะคะในการ อ่านหน้าไพ่ทำนายดวงชะตาให้กับคุณในวันนี้ค่ะวันนี้ดิฉันครูเอ ปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่และไพ่ทาโร่นะคะขอลากันไปก่อนขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์มานะคะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ